ท่านประธานที่เคารพครับมาเรื่องที่2เหตุเครื่องบินรบมิก 29 ของกองทัพพม่า ลุกล้ำเขตแดนไทยอธิปไตยของชาติเหนือน่านฟ้านะครับเพื่อมาปฏิบัติการรบเข็นฆ่าประชาชน นะครับ โดยปฏิบัติการในประเทศไทยนะครับก็ในวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นะครับจริงๆแล้วงานนี้ นะครับเริ่มทิ้งระเบิดตั้งแต่วันที่ 26 27 28 29 ถึงวันที่ 30 แต่วันที่ 30 ลุกล้ำเข้ามาเยอะมาก กองทัพพม่าสารภาพว่าไม่ได้ ลุกล้ำมาแค่ 4-5 กิโลแต่ลุกล้ำมา เหนือเป้าหมาย 20 กิโลเมตร ท่านประธานครับขอดูวิดีโอหนะครับที่ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ต่อเลยครับ วิดีโอที่2นะครับ ครับ ประเทศไทยนะครับ เรามีสถานีเรดาร์อยู่ที่บนยอดดอยอินทนนท์นะ สถานีเรดาร์ที่บนยอดดอยอินทนนท์นั้นน่ะล้ำมากนะครับล้ำสมัยมากขีดความสามารถ ตรวจจับ ความเคลื่อนไหวของเครื่องบิน เห็นได้ตั้งแต่ เครื่องบินที่ขึ้นที่สนามบินของพม่าเห็นหมดครับ สนามบินจีนตอนใต้ สนามบินในประเทศลาวสนามบินในประเทศเวียดนามและกัมพูชา ดังนั้น ถ้าเครื่องบินพม่าเข้าเขตพื้นที่แสดงตน นะครับ แม้แสดงตนว่าจะเข้ามาปราบชนกลุ่มน้อย ศูนย์ควบคุมการบินนะครับ จะต้องแจ้งฝ่ายยุทธศาสตร์ทันทีว่า มีเครื่องบินขึ้นมาจากประเทศเพื่อนบ้านฝ่ายยุทธศาสตร์ต้องออกคำสั่งให้เครื่องบิน F-16 นะครับที่ตาคลี ขึ้นบินสกัดกั้นทันทีนะครับ เพื่อไม่ให้ล้ำแดน ปัญหาคือว่า เครื่องบิน F-16 ที่ตาคลีเนี่ย มันมาช้าเป็น1 ชั่วโมง มันไม่ใช่ มันไม่ถูกต้อง1 ชั่วโมงนี่ถึงกรุงเทพมหานครแล้วเละเป็นจุนแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถามว่า ใครสั่งหน่วงเวลาอันนี้ภาษาการบินนะ เขาเรียกว่าหน่วงเวลา มันต้องมีคำสั่งเมื่อมีเครื่องบินมาแล้วจะต้องมีรายงานตามชั้นยศขั้นตอนไปจนถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ แต่ใครสั่งให้ หน่วงเวลา การหน่วงเวลาล่าช้าไป1 ชั่วโมงเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของภารกิจ จากภารกิจบินขึ้นสกัดกั้นกลายเป็นภารกิจ บินลาดตระเวน มาถึงมี F-16 บินลาดตระเวนอยู่2 ลำครับบินโชว์ไปโชว์มา แค่วันนั้นนะครับแต่วันก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เขา ลุกล้ำประเทศไทยเนี่ยคุณไม่เคย ได้มาดูแลเลย ตามระบบ QRA ก็คือ Quick Relation Alert เนี่ยนะครับ ระบบนี้ ทุกประเทศใช้ก็คือว่านักบินพร้อมเครื่องบินพร้อม วิ่งขึ้นภายใน5นาทีครับ ถึงเป้าหมายภายใน10นาที เพราะเครื่องบินที่เชียงใหม่ก็มีเครื่องบินที่ตาคีก็มีเครื่องบินที่หาดใหญ่ก็มีคือมีทุกจุดของประเทศไทยสามารถไปได้ทุกที่ภายใน10นาทีถึง ใครสั่งหน่วงเวลา นี่คือคำถาม ในทางปฏิบัติ ต้องมีคนสั่ง การหน่วงเวลาขึ้นเครื่องบิน เครื่องบินรบพม่าบินวน3รอบครับ เครื่องบินรบ มิก29บิน3รอบรอบสุดท้ายยิงครับ ขอสไลด์ครับ ประมวลกฎหมายอาญาหมวด3มาตรา119ผู้ใด กระทำการใดๆเพื่อให้ราชอาณาจักรหรือส่วนหนึ่งส่วนใดของราชอาณาจักรตกไปอยู่ใต้อำนาจอธิปไตยหรือ ของรัฐต่างประเทศหรือเพื่อให้เอกราชของรัฐเสื่อมเสียไปต้องระวังโทษประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิต มาตรา129ผู้ใดเป็นผู้สนับสนุนให้การกระทำความผิดใดๆในหมวดนี้ต้องระวังโทษเช่นเดียวกับการให้ความผิดนั้น ก็คือว่าใครสนับสนุนก็ได้รับโทษจำคุกหรือประหารชีวิตเหมือนกัน มาตรา157เป็นมาตราที่ข้าราชการนะครับและเจ้าหน้าที่ รู้จักดีนะครับเจ้าหน้าที่ผู้ใดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตต้องระวังโทษ1ปีถึง10ปีปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ท่านคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ท่านยอมรับว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ อย่าไปทำให้มันใหญ่ขึ้น นี่คือเรื่อง ระหว่างประเทศเรื่องศักดิ์ศรีเรื่องอาณาเขตของประเทศ การลุกล้ำน่านฟ้า ในครั้งนี้พม่าลุกล้ำมาเหนือเป้าหมาย20กิโลเมตรไม่ใช่ 4-5 กิโลเมตร และตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 จนถึงเดือนกรกฎาคม 2565 เครื่องบินรบของพม่า ละเมิดน่านฟ้าไทย230 ครั้ง ท่านประธานที่เคารพครับ ปล่อยให้เขาเข้ามาในประเทศไทยนับได้230 ครั้ง หมายความว่ายังไงครับ ผมไม่โทษฝ่ายปฏิบัติการไม่โทษ กองทัพอากาศ แต่ผมโทษฝ่ายนโยบายคือท่านประยุทธ์จันทร์โอชา ที่มีเพื่อนเป็นคณะปฏิวัติ เผด็จการรัฐประหารเหมือนกัน ท่านปล่อยปละละเลย สมควรไหมครับมาตรา119 129นี่แหละครับ ท่านบอกว่าเพื่อนกัน อย่าทำเรื่องใหญ่ให้มันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้น ท่านยอมรับว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แต่ท่านปล่อยปละละเลย ท่านรักเพื่อนใช่ไหมครับ แล้วไอ้รถที่เขาโดนยิงอ่ะซ่อมไป200,000นะครับ แล้วพี่น้องประชาชน และเด็กๆอ่ะที่เขาหวาดกลัวหวาดผวาต้องปิดโรงเรียนเป็นอาทิตย์อ่ะ คุณว่าไง คุณจะรักมินอ่องลายหรือรักประเทศไทย คุณไม่รักคนไทย ไร้ซึ่งมนุษยธรรม เป็นทหารน่าจะรักชาติรักแผ่นดินเป็นนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนอย่างสูงที่สุด ทำไมไม่ทำ อยู่มา8 ปีแล้วเนี่ยเหลิงอำนาจหรือไง ขอสไลด์ด้วยครับ ขอรูปครับ รูปครับ อันนี้นะครับ คือการเข้ามาโจมตีเนี่ยถ้าโจมตีที่ ฝั่งพม่าเนี่ยมันไม่ได้ผลเพราะว่ามันมีภูเขากั้นอยู่จำเป็นจะต้องอ้อมแล้วมายิงอยู่ฝั่งไทยยิงนี่โดนแน่เลยตายไปเยอะเลย นะครับนี่เขาอ้อมเข้ามาไม่ใช่มาเลี้ยวกลับนะครับอ้อมมายิงข้างในนี้ นะครับแล้วก็ตายเยอะเลยเนี่ยการอ้อมมาวันนั้นวันที่30ต่อไปเลยครับ ก็ นี่คือ เขตที่ ก่อนถึงชายแดนไทยนะครับ90 กิโลเมตรเนี่ยนี่คือเขตน่านฟ้าไทยนะครับ ถ้าจะเข้ามาแล้วก็ต้อง ขึ้นสกัดกั้นนะครับต่อไปครับ ครับที่บอกว่า 4-5 กิโลนั้นน่ะอันนี้ สื่อ ได้นำเสนอแต่ว่าในคำรับสารภาพจากคำขอโทษของทหารพม่านั้นบอกว่า บินมาเหนือเป้าหมาย20 กิโลเมตรนะครับต่อไปครับ ต่อไปครับ จบครับเอารูปให้ฮิตเลอร์ขึ้นมาครับ รูปสุดท้ายครับ รูปเมื่อวานนี้ครับนี่ครับ คือ อยู่มา8 ปีเนี่ยวันนี้คือคำตอบ บังเอิญจริงๆนะครับ นี่คือคำตอบ หัวหน้าคณะปฏิวัตินะครับ ท่าน แสดงวุฒิภาวะ อย่างหน้าด้านๆไร้ยางอาย ไม่รู้สึกผิดชอบชั่วดี ขอเวลาไม่นานจะคืนความสุขให้พี่น้องประชาชน นายกคนนี้ สร้างหนี้ สาธารณะ8 ปี5 ล้านล้านเท่ากับนายกทุกคน ของประเทศไทยสร้างหนี้5 ล้านล้านรวมเป็น10 ล้านล้าน สร้างสถิติของประเทศไทย นายกคนนี้ใช้มาตรา 44 ปิดเหมืองทองอัครา จะต้องจ่ายให้เขา 30,000 ล้านดอกเบี้ยพร้อมกับ สัญญาของ บริษัทซึ่งไปทำกับ บริษัททั่วโลกไม่ใช่ 30,000 ล้านมันมากกว่า 30,000 ล้านแน่นอนเขาคิดดอกเบี้ยด้วยนะครับ แล้วณวันนี้ ท่าน ปล่อยให้ โควิดมันระบาด แบบ ตามยถากรรม คนตายในมือท่าน 30,000 คน ติดโควิด6,500,000 คน นี่ก็คือสถิติของประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้เอาไม่ไหวเอาไม่อยู่ปล่อยครับคนที่เป็นโควิดก็ต้องอยู่ตามยถากรรม คือถือว่า ประเทศจะต้อง ลืมตาอ้าปากต้องทำมาหากินแต่ท่านละทิ้ง โรคระบาดโควิดให้อยู่ตามลำพัง ท่านประธานครับ ท่านปกป้อง มินอองไลน์เยอะมาก ปกป้องเสมือนว่า เป็นเพื่อนเสมือนว่าเป็นพ่อ ดังนั้นเนี่ยนะครับหลังจากนี้ไปผมเสนอให้ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาได้ลี้ภัยไปอยู่กับเพื่อนมินอองไลน์ที่ประเทศพม่า นะครับคนไทยไม่ต้องการให้ท่านประยุทธ์อยู่บนแผ่นดินไทยอีกต่อไปขอบคุณครับท่านประธานครับ